อยากมี G Card เอาไว้ช็อปไว้เที่ยวไว้กิน และอยากมี BigBot อยากเป็นเจ้าของ BigBot นะฮะทำอย่างไรบ้างครับคุณโอม เป็นคำถามนะฮะโอเค BigBot by Big Om ครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของนะครับสามารถเรียนรู้ก่อนได้เลยนะครับซึ่งหน้าโปรไฟล์ไปที่หน้าโปรไฟล์ผมแล้วนะครับทุกคนก็จะเห็นและเข้าไปดูพอคุณเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยนะฮะในตัวนั้นเนี่ยมีรายละเอียดแล้วก็จะให้คุณเนี่ย add bot นะพอ add bot เข้าไปเนี่ยบอทจะทำหน้าที่นะครับอธิบายข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ปิดการขายกับผมเลยโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องมานั่งปิดการขายกับคุณบอทจะทำการปิดการขาย ถ้ากรณีที่คุณอยากเป็นเจ้าของ BigBot นะครับอยากสร้างรายได้แล้วก็ส่งเงินเข้าในตัว G Card นะครับบอทจะทำหน้าที่พอบอทปิดการขายปุ๊บนะครับ ผมก็จะได้รับแจ้งจากบอททันทีนะครับว่าผมมีรายได้แล้วประมาณ 600 บาท จากการขายแชทบอทจากการขาย BigBot ตัวนี้ ในขณะเดียวกันนะครับ คุณที่ทำการเป็นเจ้าของ BigBot แล้วเนี่ยระบบเนี่ยนะครับจะปิดการขายแล้วก็ปิดเป็นตัวแทน คุณจะเป็นตัวแทนผมอัตโนมัติเลย คุณก็ให้เป็นตัวแทนเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะมีสภาพเหมือนผม ก็คือมีลิงก์ในการทำการตลาดออนไลน์นะฮะพอผมได้ 600 มาทำยังไงฮะ600เนี่ยเราเรียกว่า Big Point เจ้า Big Point ตัวนี้นะครับเราสามารถเอาไปซื้อสินค้าในระบบ Back Office ในระบบปฏิบัติการของ BigBot ได้ ซึ่งจะมี Big Market ให้คุณได้ซื้อซื้อแล้วก็ได้เงินคืนด้วย ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อเราไม่เอา Big Point ได้ไปซื้อนะครับ Big Point เนี่ยเราก็โอนเข้าสู่ G Card ตัวนี้นะครับโอนเข้าไปเลยฮะ G Card สมมติผมมี 600 ผมโอนเข้าไป G Card 600 600 นี้ผมก็ทำไงฮะผมก็ไปจ่ายไปกินกาแฟไปเที่ยว หรือถ้ามีมากเราก็ท่องเที่ยวต่างๆ ก็เอาสามารถไปใช้ได้ทุกที่ที่เขารับ Mastercard เข้าใจไหมฮะ เขารับ Mastercard เนี่ยคุณก็สามารถใช้ได้หมดเลยทุกที่เลยนี่คือเที่ยวกินโดยอาศัย Big Point แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณบอกว่า Big Point มันเยอะจังเลยคุณโอมเนี่ยโอนเข้าบัตรแล้วก็ใช้ไม่หมดทำยังไง ก็สามารถที่จะถอนนะฮะโดยโอนเงินเข้าบัญชีของคุณแล้วก็ถอนเงินออกมาใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่คือการเป็นเจ้าของ BigBot นะครับเพราะฉะนั้นบอทเนี่ยก็คือตัวปิดการขายทำการปิดการขายและปิดตัวแทนให้กับเราเลย อย่างวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณสนใจบอทคุณซื้อบอทปุ๊บคุณเป็นเจ้าของบอทในขณะเดียวกันคุณก็จะเป็นตัวแทนในทีมของผมเลยนะครับคุณก็จะมาช่วยกันนะครับในการที่จะสร้างระบบปฏิบัติการ BigBot เหล่านี้นะฮะให้มันมีผู้คนได้รู้จักมากขึ้นนะครับซึ่งตัวผมเองก็มีโอกาสที่จะได้รับรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจากที่ตัวแทนเนี่ยได้ทำหน้าที่ในการใช้บอทปิดการขายนั่นเอง นี่คือความง่ายที่สุดตอนนี้และอยากจะบอกทุกคนว่าที่ผมบอกเลยฮะผลิตภัณฑ์มีหลายตัวมีหลายแบบ แต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นดิจิตอลแบบนี้เป็นบอทแบบนี้ก็สามารถทำเงินให้กับเราได้ วันนี้ใครมีอยากมี G Card ไปช้อปปิ้งแบบนี้นะครับก็เป็นเจ้าของ BigBot นะครับ